รีบจบก่อนจะสายสุดท้ายมานั่งเสียดายก็ไม่ทันนะจ๊ะ ยอมแพ้ค่ะ
เปิดเพลงมากับความเศร้าแต่ว่าเธอดันโพกับซึ้ง
จังหวะอะไรวะนั่นดิ เพลงนี้
ไม่ยากเลยค่ะลื่นๆ เพลงนี้แบบเขียนแบบมีน้องอินนั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็บอกว่าเอางี้ไหมพี่ เอ๊ เอางั้นปะเอ๊ ไม่ได้เขียนยังโดดเดี่ยวค่ะครั้งนี้
พูดมาได้ว่าเสียใจเสียใจเธอพูดได้ไง เธอมีเขาอยู่ทั้งคนพูดมาได้ So crying crying baby ก็ร้องให้ตายไปเลยดิ She's got nothing on me อะให้ดีเท่าฉันคงท้อ
สวัสดี Today Play พวกเรา PRETZELLE
อินค่ะ
อมอิ่มค่ะ
เกรซค่ะ
ตื่นเต้นมาก
มาเลยจ้า
เดี๋ยวก็รู้
ผู้หญิงในฝัน
โอ้ โหเริ่มมาก็สูงอยู่แล้วเพลงเนี้ย
ได้อะ
จะเอาท่อน หรือว่าคนในนั้นได้ฉันไง
ได้แต่ว่าเราสามารถเลือกร้องตอนต่ำได้อยู่ไง เราบิดคีย์ original เอา
เหรอ
ได้
ต้องเริ่มจาก original เลยไหมคะคี
เริ่มจากคีย์ต่ำก็ได้ค่ะเอาที่แบบคนแรกเริ่มได้
โอเค คนในฝันเธอก็ฉันไง อย่าไปหาใครที่ไหนไกล หลุดมือไปคงต้องเสียใจ ไม่อยากให้เธอมาเสียดาย
คนในฝันเธอก็ฉันไง เจอและคนสวยที่จริงใจ คนอื่นเขาแย่งกันแทบตาย ก็ใจของฉันก็หาให้ได้แค่เธอ หนึ่งสองสาม
เอ้ยเออ
PRETZELLE พร้อม
PRETZELLE พร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกฉันจะตกเธอให้ได้
I'm so pretty sexy กว่าใครเพราะเธอยกหัวใจมาให้ฉันคนเดียว
นางฟ้าให้ฉันว่าเธอนะ baby ถ้ามัวลังเลฉันคง say goodbye
รีบจบก่อนจะสายสุดท้ายมานั่งเสียดายก็ไม่
ทำไมมีเสียงร้องล่ะคะ หนูยอมแพ้ค่ะ
มีคนแพ้แล้วค่ะ ว้าว
Oh my god
Oh my god
Oh my god
มาสิคะ
เป็นเพลงที่คีย์จริงๆก็คือสูงอยู่แล้วอะ
เริ่มที่พี่อุ๋มไหมเออเริ่มที่พี่อุ๋ม
สูงทุกเพลงอ่ะ Oh my god Oh my god Oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปทางไหนตอนไม่อยากเจอเธอก็มา
Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ยทำไงดีละทีเนี้ยเธอชอบมาทำเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อม
ตอนที่มงลงก็ไม่มา เป็นอะไรมากไหมอิตาบาวันที่สวยๆรอเจอ เธอไปอยู่ไหนนะ
พอมันเหมือนส้มๆทีไร เดินไปใครเห็นนึกว่าป่าเธอนั้นไม่รู้เวลาชอบโผล่มาผิดคิวซะ
ผมเผาก็ซากก็สางหน้าตาก็ไม่ได้แต่ง
คีย์เดียวกันปะวะ
หนูเหมือนจะอันนี้ original แล้วนะ
ใช่ปะ ใช่ไหม
เอออันนี้ original
ไปเลย
อะไรต่ออะคงไม่ได้นะคงไม่จะใครมัน
คงไม่เป็นไร
กำลังจะถึงมาละ
เดิน
เดินเจอหน้าเธอก็จัง ชู Hey bye bye boy bye bye boy bye bye boy
โห ทุก ทุก ทุกวันต้องเตรียมชุดกองอยู่ไม่น้อย เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะปัง มันอุบาทมากนะเสียงที่ร้องออกไปอะ
ว่าไงบังเอิญเจอเธออยู่ทุกครั้ง แต่ตอนนี้พังโอ้ยไม่นะ
Oh my god Oh my god Oh my god
อย่า ทำแบบนี้ดิ มันสูงเกินนี่
อ่ะอ่ะจะหลบไปจากไหนตอนไม่อยากเจอเธอก็มา
Oh my god Oh my god Oh my god โอ๊ยทำไงดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำสมัยตาฉันไม่มา
เอาละ
ยอมแพ้เหอะอิน
ยอมแพ้ค่ะ
ไม่รับความเห็นต่าง
อ่า
เออเป็น
เริ่มแต่ไมบูเลย
อ่าได้
ได้ได้ได้อ๋อเป็น
เป็นเกตเป็นเกต
เออเป็นเกย์เด็ก
มันกลับมาต่ำไม่ได้แล้วอะเพราะมันขึ้นสูงไม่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 บูก็ซ้อมมัน ไปทุกวันเพื่อจะได้ใช้กับใครสักวันและใครคนนั้นที่จะให้ฟังต้องเป็นเธอ
แต่ เธอยังจะชอบไปปวนหัวใจ ใครโดนก็อาจจะต้องละลายตกหลุมรักจนแทบบ้าตาย
Oh my god this guy is so hot ก็ถ้าเธอยังไม่หยุดเป็นความน่ารักของใครตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง
ไม่ร้องแล้วได้ไหมเนี่ย
อันนี้เกมจบเร็วเนาะ
แต่ฉัน แต่ฉัน แต่ฉันเลยคงต้องเซ เรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับว่าความเห็นต่าง you should be mine
เป็นแฟนฉัน
อันนี้ยังเอาคีย์อยู่ป่ะ
เป็นแฟนฉัน แต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง
ก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้ง
ไปมีที่ไหนกันคนนั้นที่ข้างก็เธอได้ดูฉัน ไม่เห็นมีหน้า
แน่ร้องยาวซะด้วย
หนูยอมแพ้ค่ะ
เดี๋ยวทวนคะแนนก่อนนะคะน้องเกรซ3คะแนน น้องอุ๋งอิง1คะแนน แล้วก็น้องอิง2คะแนนค่ะ อยากรู้บทลงโทษหรือยังคะ
ค่ะ
บทลงโทษก็คือต้องร้องเพลง Cry More Baby ในเวอร์ชัน C สลับกับเวอร์ชันสามช่า
เอาล่ะ
Hey y'all we back we are PRETZELLE ลุกขึ้นมากับความอ้างว้าง มีภาพเธอเป็นแค่คนเมื่อวาน ตื่นมาซับน้ำตากับวันที่เธอลา นั่งฟังเสียงความเงียบงัน เปิดเพลงมากลบความเศร้าแต่ว่าเธอดันโพกับ จังหวะอะไรวะ
เออนั่นดี อ่ะหนึ่งสองสามไป
เปิดเพลงมากลบความเศร้าแต่ว่าเธอดันโพสเปิดตัวเขารีบเปิดหาข้อมูลเรื่องของเขา เอ้า สู้เราไม่ได้นี่หว่า เห็นแบบนั้นก็เลยสบายใจ
เห็นไหมล่ะเรามันสาย support กันอยู่แล้วค่ะ
So cry more, cry more, oh baby cry ให้รู้ไว้ว่าเขาแทนฉันไม่ได้เศร้าให้ตายไปเลยเด็กจะไม่มีฉันแล้ว baby จากนี้ต้องเป็นเธอที่เสียน้ำตา
ก็เพลงนี้เป็นเพลงแบบว่า comeback เพลงแรกของพวกเรา 3 คนค่ะ ก็ ลุคทุกอย่างก็จะแบบว่ามีความโตขึ้น หรือว่ามุมมองในเรื่องความรักที่เราจะเล่าผ่านเพลงนี้ก็โตขึ้นด้วยค่ะ
ใช่
มันก็จะเล่าเกี่ยวกับแบบว่าความรักที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยเราอกหักแล้วแต่ว่าเราไม่สนเราแบบ แซบเราเชิดนะคะ ก็เรา move on ต่อไปแล้วก็บอกให้ผู้ชายร้องไห้ต่อไปค่ะ เธอต้องเสียใจที่เสียฉันไปอย่างนี้
อืม ท้าทายตั้งแต่เมโลดี้เลยค่ะ แล้วก็เราก็เลือกกันมาสักแบบว่าหลายหลายหลาย draft อยู่เหมือนกันจนมาเป็นเมโลดี้อันนี้แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงให้มันดูโตขึ้นด้วยในด้านเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อหาจะเป็นเนื้อหาประมาณไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นพี่อุ๋มอิ๋มแต่งอีกแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
จะน้องเกดเขียนแรปแล้วก็เป็นพี่เบนกันกนัททำดนตรีค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีความแบบความมีความยากยังไงบ้างคะถ้าเขียนเพลงนี้
ไม่ยากเลยค่ะลื่นๆ <laughs> เพลงนี้แบบเขียนแบบมีน้องอินนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็บอกว่าเอางี้ไหมพี่เอเอางั้นป่ะเอ ไม่ได้เขียนยังโดดเดี่ยวค่ะครั้งนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของท่าเต้นก็มีความยากเหมือนกันเพราะว่าเป็นท่าเต้นที่แบบ PRETZELLE ไม่เคยได้แบบลองเต้นสไตล์นี้มาก่อนค่ะทุกอย่างก็คือค่อนข้างแปลกใหม่แต่ว่าท้าทายดีค่ะ
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเราซ้อมเต้นกันค่ะ เพราะว่าสำหรับตัวอินนะอินรู้สึกว่า enjoy กับการเต้นแบบแนวนี้มากเลย แล้วก็แบบไม่เคยเต้นแนวนี้มาก่อนด้วยค่ะ ใช่
แล้ววันถ่าย MV ก็คือซีนเต้นอะไปอยู่ซีนแบบท้ายๆเลยแล้วเราก็แบบว่า
ใช่
ได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากค่ะใน MV นี้แล้วก็มีฝนตกด้วย <laughs> ก็คือเต้นกลางสายฝนครั้งแรกจะเป็นยังไงก็ดูใน MV ได้นะคะ
พูดมาได้ว่าเสียใจ เสียใจเธอพูดได้ไง เธอมีเขาอยู่ทั้งคนพูดมาได้
Crying crying
Baby ก็ร้องให้ตายไปเลยดิ She's got nothing on me อะให้ดีเธอฉันคงท้อ
นะคะ
เสียใจ กี่โมง เสียเนี่ย
ไม่
ไม่เสียเหรอ
แต่ว่ามัน fierce ที่หน้าน้องไง
เสียใจกี่โมง เฟียสปะไม่
คาดหวังนะคนสุดท้ายอะ เอาพันอันนี้พัน
น้องมีไม่แล้ว
อันนี้
เสียใจ กี่โมง <laughs> อันนี้ก็ไม่ fierce
แปลก
แล้วก็มีข้อความหนึ่งเตือนมา บอกว่าเธอเสียใจที่ได้บอกลา จะเป็นจะตายอยู่ไม่ได้แต่ใจจากฉันมันไม่ง่ายแต่เธอก็มีเขายืนข้างกาย
PRETZELLE นะคะปล่อยเพลงใหม่แล้วนะคะชื่อเพลงว่าเสียใจกี่โมงนะคะฝากทวิสทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่รู้จัก PRETZELLE นะคะขอฝากเพลงนี้เอาไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจใน playlist ของทุกคนด้วยนะคะ PRETZELLE ก็จะเต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปนะคะฝากสนับสนุน PRETZELLE 3คนตาดำๆตรงนี้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากเพลงเสียใจกี่โมงหรือว่า Cry More Baby นะคะ สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วค่ะ แล้วก็ฝากผลงานการติดตามของพวกเรา PRETZELLE ด้วย สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ ทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ แค่ search คำว่า PRETZELLE สำหรับ Instagram กับ TikTok ก็ search คำว่า My PRETZELLE ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปเล่น Challenge กันด้วยนะคะ
So crying, crying.
Crying baby, just cry more, cry more, cry more baby. So crying, crying, crying baby. So cry more, cry more, cry more baby.